Ohhomagic ครับนี่นะครับชุดนี้ ผมมีตะเกียบอันหนึ่งแล้วก็ลูกอมโปโล นี่นะครับลูกอมโปโลใส่เข้าไป ดูนะ นี่ฮะ ดูใหม่ช้าๆอีกครั้งนะครับ หรือจะเป็นน็อตก็ได้นะฮะ ลักษณะนี้ จาก Ohhomagic ครับ